เที่ยวกินกันให้สำราญ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราเหรียญทองอร่อยง่ายแค่จิ้มขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์ราคาย่อมเยาหาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขาเครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีคาฟูและโกลเด้นเพรสทุกสาขา
เร็วสิเร็วเร็วสิเร็วเร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เฮียซ้งlenghong ครับกับน้องบอลก๊วนชวนเที่ยว
สวัสดีครับ
ก็มาอยู่ที่วัดวังวิเวการามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
นี่
น้องบอลครับประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นไงเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ วัดวังวิเวการามหรือวัดหลวงพ่ออุตตมะนะครับ
ครับผม
เมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่ด้านล่างที่เมืองบาดาลเนื่องจากมีการสร้างเขื่อน
อืม
วชิราลงกรณ์ก็ ย้ายขึ้นมาครับ
แล้วที่วัดวังวิเวการามแห่งนี้
ครับ
ทุกวันนี้อะไรเป็นแรงยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยแล้วก็คนไทยเชื้อสายมอญล่ะครับ
อ่าก็ที่แน่ๆเลยคือหลวงพ่ออุตตมะนี่
อืม
อ่าเมื่อก่อนท่านเคยจำพรรษาอยู่ที่นี่
ครับผม
ซึ่งทุกวันนี้ร่างท่านที่มรณภาพแล้วก็ยังอยู่นะครับ
อ๋ออยู่ที่นี่นะ
ไม่เน่าไม่เปื่อย
โอ้โห
คือหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับ
ของทั้งคนไทยคนมอญแล้วก็คนกะเหรี่ยง
อืม
ที่อยู่อำเภอสังขละบุรีนี่
เข้าไปกราบสักการะสังขารของท่านหลวงพ่ออุตตมะกันดีกว่า
ไปไหมครับเฮีย
ไปเลยครับท่านผู้ชมตามเรามาเลยครับ
ไปเลยครับ
มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน
และนี่ครับมีรูปต่างๆที่เป็น
รูปรูปของหลวงพ่อ
อิริยาบถของหลวงพ่อนะครับตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าเขาเรียกว่าศาลาของ
นี่เข้าไปดูกัน ศาลาหลวงพ่ออุตตมะ
อ่าเดี๋ยวเราสองคนนะครับจะเข้าไปด้านในนะครับอาจจะต้องมีความสำรวมนิดหนึ่ง
ครับ ต้อง
นะครับตามเราเข้าไปเลยครับไปกราบสังขารของท่านครับ
เร็วสิเร็วเร็วสิเร็วเร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว เร็วสิเร็ว เร็วสิเร็ว เร็วไปด้วยกัน เที่ยวกิน
โอ้โห สวยงาม
เป็นไงครับพี่
แล้วก็ดูแล้วเรียกว่ามีความสุข
อิ่มบุญ
อิ่มบุญ
ได้ไหว้พระทำบุญ
วันนี้ ได้มากราบสังขารของหลวงพ่ออุตตมะนะครับเรียกว่าคนไทยเนี่ยยังมากันแบบเยอะแยะไปหมดเลย
หลวงพ่ออุตตมะ ทั้งชาวไทยชาวมอญมากันเต็มเลย
ใช่แล้วครับแล้วตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วกราบสังขารของท่านเรียบร้อยแล้วน้องบอลจะพาผมกับท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนต่อ
ไปที่วิหารฝั่งนู้นเลยครับไปกราบหลวงพ่อหยกขาว
ไป โอ้โหไปเลยครับตามมาเลยครับ
ไป ตามมาเลยครับ
เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย
ครับท่านผู้ชมครับว่าตอนนี้เราเข้ามาในวิหารแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ที่ประดิษฐานอยู่นี่เป็นพระหยกขาว
พระหยกขาวครับเป็นศิลปะแบบพม่านะครับ
ครับผม
สังเกตได้จากพระพักตร์ของของพระองค์ท่านนะครับ
อืม อืมอืมอืม
จะไม่เหมือนกับพระไทยโดยทั่วไป
อ่า
แต่กลมๆกว่าเอ่อนิ้วมือทั้งสี่นิ้วจะเรียงเท่ากัน
อ๋อด้านนิ้วมือนี่จะ
ด้านล่างถูกต้องครับจะเรียงเท่ากันหมดเลย
อ๋อ ก็เรียกว่าเป็นการรูปลักษณ์ของท่านออกจะเป็นแนว
เป็นศิลปะของพม่า
ศิลปะของพม่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะท่านกันครับไปครับ
ไปครับ
เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว เร็วสิเร็ว เร็วสิเร็ว เร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย
เป็นไงเฮียอิ่มบุญ
โอ้อิ่มบุญแน่นอน
โอ้แต่ผมหิวแล้วไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวไปหาอะไรอิ่มท้องกัน
ได้เฮียหิวจัดแบบหนักๆเลยนะ
ครับ อ่า เดี๋ยวจะจัดให้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมครับกับน้องบอลนะครับ
ครับ
ไปพบกันในช่วงก๊วนชวนหิวนะครับ
ก็จะหิว
ไปกินอะไรก็แล้วแต่ไม่บอกเดี๋ยวไปพบกันช่วงหน้าดีกว่า
กินข้าวครับ
ไปกันเลยครับ
หิวแล้วหิวแล้ว
กินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน